สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับผมนะฮะ คืนนี้ค่ำคืนนี้นะครับ อืม มี
Music licensing
เจ้าป่ารีวิวนะฮะ Voyagers นะฮะ เป็นหนังผจญภัยนะครับ มีความเกี่ยวดองกับ <laughs> กัปตันแจ็คสเปโร่นะครับผม <laughs> มันเกี่ยวดองยังไงวะ ไอ้ Voyagers เนี่ยมันเป็นหนังอวกาศนะครับผม อ่า เป็นหนังแบบท่องอวกาศนะฮะ แล้วแจ็คสเปโร่เนี่ย หนังเรือโจรสลัดนะครับผม อ่า มันมีความเกี่ยวโยงกันยังไงนะฮะ เออ มันน่าสงสัยทีเดียวนะฮะ คืออย่างนี้ฮะ วันนี้จะมารีวิวเรื่องนี้นะฮะ แต่ก่อนที่จะรีวิวเนี่ย ผมมีเรื่องน่าสนใจของเรื่อง Voyagers นี้นะครับผม เมื่อตอนบ่ายๆนะครับผม ผมได้ไปดูหนังมาหนึ่งเรื่องนะฮะ เรื่อง Voyagers นี่แหละ เป็นหนังเพิ่งเข้าใหม่นะฮะ สัปดาห์นี้เลย แล้วก็เข้าเมื่อวาน ผมดูวันนี้ คือ คือมันไม่มีหนังดูนะครับผม จริงๆแล้วอะ สัปดาห์นี้หนังไม่ ไม่มีเลย อืม มีหนังอันเนี้ยที่โอเคสุดแล้ว แล้วคราวนี้ผมดูเว้ย ผมดูไปผมก็เห็นดารานำหญิงเลยนะครับผม เป็นนางเอกเลยอะ เป็นนางเอกของเรื่องเลยนะฮะ ผู้หญิงเนี่ยฮะในรูปเนี่ย เออ ผมก็มอง เฮ้ย หน้ามันใครๆวะอะไรเงี้ย หน้ามันใคร ไม่เคย เคยเห็นเล่นหนังอะไรเงี้ย เธอคงเล่นบ้างแหละ เป็น เป็นหนังเล็กๆนะครับผม อืม ผมก็ไม่คุ้นเลย เป็นนางเอกเลยนะ เป็นนางเอกหนังของฮอลลีวูดอย่างเงี้ย เออ แล้วผมก็ดูจบเรื่องไป จบเรื่องจนจบเลย แล้วคราวนี้ผมก็กลับมาที่บ้านไง ผมก็ลองมาเปิดดูดิ ไอ เอ็ม ดี บี อ่ะ เออ ผมลองมาเปิดดู เอ้า <laughs> ผมลอง เอ้า กัปตันแจ็คนะฮะ กัปตันแจ็คก็มีลูกด้วยนะครับผม นี่ฮะ คือเธอชื่ออันเนี้ย อะไรอ่ะ เล
Music licensing reimagined.
เลลี่ โรดเดฟนะครับผม ลิลลี่โรดเดฟ อืม ลิลลี่โรดเดฟนะครับผม นี่ฮะ เป็นนางเอกของเรื่องนี้นะครับผม นะ เป็นนางเอกของเรื่อง แล้วทางลิลลี่โรดเดฟนี่ฮะ ชื่อจริงก็ ชื่อจริงของเธอเนี่ย เธอเป็นลูกของจอห์นนี่เดฟนะครับผม <laughs> นี่ฮะ กัปตันแจ็คนะครับผม นี่ฮะ จอห์นนี่เดฟเป็นลูกนะครับ เป็นลูกจริงๆเลยนะครับผม จอห์นนี่เดฟเนี่ยเป็นพ่อของเธอนะฮะ แล้วก็ซ้ายมือเนี่ย
Artlist dot i o.
ลิลลี่โรดเดฟนะครับผม อืม ชื่อกลางชื่อโรส ชื่อแรกลิลลี่โรดเดฟ อืม นะฮะ เอ้ย แล้วทางขวามือเนี่ยเป็นเอมเบอร์เฮิร์ดนะครับผม ที่เพิ่งเลิก เลิกยั้ง อ่า เลิกลากับจอห์นนี่เดฟไปมีปัญหาทำร้ายร่างกายอะไร แล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันอย่างเงี้ย อืม แต่ว่า
Music licensing
ลิลลี่โรดเดฟเนี่ยครับผมไม่ใช่ลูกของเอมเบอร์เฮิร์ดนะ คือ คือไม่ใช่นะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะครับผม ไม่ ไม่ใช่ คือจอห์นนี่เดฟอ่ะเขามีภรรยาเมียเก่าอะฮะ ก่อนที่จะคบหากับทางเอมเบอร์เฮิร์ดอยู่แล้วนะครับผม อ่า เป็นนักร้องชาวฝรั่งเศสนะครับผม เมียเก่าของจอห์นนี่เดฟอ่ะ เป็นนักร้องฝรั่งเศส อืม แล้วก็ทาง ลิลลี่โรดเดปอะ เธอเป็นดาราฝรั่งเศสนะ เพราะว่าเธอเกิดที่ฝรั่งเศสนะครับผม อืม แล้วก็เธอก็ไปไปมามา แอล เอ แต่เธอเกิดที่ฝรั่งเศสเลย เป็นดาราฝรั่งเศสนะครับผม แต่พูดอังกฤษเลยชัดนะในหนังอะ ในหนังอะผมดูซับไง อืม ดูซาวด์แทร็กแล้วก็ซับไทยอะ พูดอังกฤษชัดเหมือนกับคนอเมริกันเลยนะ แสดงว่า เออ ใน ไอ เอ็ม ดี บี อะไรเงี้ยมันก็ถูกนะ คือเธอไปไปมามานะฮะ บ่อย แอล เอ ไปปารีสพวกนี้แหละ นะครับผม นี่ฮะดูดิ <laughs> อืม แต่ว่าหน้าไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ตั้งจอห์นนี่เดปกับลิลลี่อ่ะไม่เหมือนกัน มีเหมือนกันบ้างนะครับ แต่ว่าเหมือนกันไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า ไม่เยอะเท่าไหร่มากกว่านะฮะ มันก็มีโครงคล้ายๆอยู่แหละ อืม โครงคล้ายๆอยู่ คือโครงหน้าคล้ายๆกันนะครับผม หน้าแบบ เหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่ได้แบบยาวมาก กว้างๆนะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ พ่อลูกนะครับผม กัปตันแจ็คสเปโร่นะฮะ อืม จาก Pirates of Caribbean นะครับผม อ่า อ่า อันนี้แม่ของเธอนะ ซ้ายมือนะฮะแม่ นี่ไง อันนี้คือเมียเก่าของจอห์นนี่เดปนะครับผม เป็นนักร้องฝรั่งเศส แล้วก็ทำงานเบื้องหลัง ของหนังเลยนะครับผม ทำงานเบื้องหลัง เบื้องหลังของหนังเป็น composer พวกนี้ฮะ อืม เกี่ยวกับด้านดนตรี ดนตรีประกอบพวกนี้แหละ อืม นะฮะ แต่จำชื่อไม่ได้แล้วครับผม อืม นี่ฮะ แล้วก็ขวามือเนี่ยเป็นลิลลี่ อืม เนี่ย น่าจะคล้ายแม่มากกว่านะครับผม อืม จะคล้ายๆแม่มากกว่านะฮะ ทีนี้เธอเล่นเป็นในนี้เลยว่ะ ดารานำหญิงเลย เป็นนางเอกเลยนะครับผม คราวนี้มารีวิวนะครับผมนะ คุยเรื่องอื่นกันนานนะครับผม เจ้าป่ารีวิว Voyagers นะครับผมนะ เป็นหนังที่เป็นไซไฟเต็มขั้นเลยนะเรื่องนี้นะฮะ เป็นไซไฟ เต็มที่เลย คือเรื่องนี้ฮะมันเล่าถึงอนาคตไง เออ ในอีกแบบประมาณร้อยปีอะไรเงี้ย แล้วก็โลกเราเนี่ย มันเริ่ม ไม่น่าอยู่ละ คืออาหารการกินเนี่ยไม่พอนะฮะ แล้วก็มีมลภาวะต่างๆ โลกเราเนี่ยมันเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วไง มนุษย์เราเนี่ยก็ต้องเริ่มวางแผนจะไปหาถิ่น ที่อยู่ใหม่ คือดาวดวงใหม่นั่นแหละฮะ อืม แล้วดาวดวงที่ใกล้ที่สุด ที่มนุษย์เราอ่ะจะสามารถอยู่ได้ที่มีสภาพคล้ายๆโลกเราเนี่ย มันอยู่ไปไกลนะ ต้องใช้ระยะเวลาการเดินทางอ่ะแปดสิบหกปีนะครับผม <laughs> โดยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะ ก็คือเป็นความเร็ว อาจจะความเร็ว ไม่ใช่แสงอ่ะผมว่า อืม ไม่ใช่แสงอ่ะ คือเร็วน้อยกว่าความเร็วแสงพวกเนี้ย ใช้เวลาแปดสิบหกปีนะครับผม ถ้าเกิดเป็นรูหนอนเนี่ย มันได้ แต่ว่าอนาคตยังยังทำไม่ได้เลยนะครับรูหนอนอะไรเงี้ย เนี่ย แปดสิบหกปีเสร็จอ่ะ ไอคนที่เดินทางไปน่ะ เพื่อจะไปตั้งอาณานิคมยังดาวดวงใหม่เนี่ย ก็คือพวกนี้ไง นี่ฮะในรูปเห็นไหมฮะ พวกเนี้ย มันเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ย เป็นเด็ก ตอนตอนขึ้นยานเป็นเด็กอะไรเงี้ย แล้วแปดสิบหกปีเนี่ย กว่าจะไปถึงอ่ะไอ้ gen แรกนะ gen แรกคือรุ่นแรกอ่ะมันมันต้องตายแล้วไงแปดสิบหกปีคนเรามาอายุก็ร้อยปีไงถูกไหมฮะ มันอายุร้อยปีอย่างเงี้ย มันต้องตายแล้วบางทีแปดสิบก็ตายแล้วเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วอืม อ่า gen ที่สองนะครับก็คือลูกของพวก คนเหล่านี้ในรูปอ่ะ ลูกของคนเหล่านี้ จะไปถึง ยังดาวดวงใหม่หรือโลกที่จะไปตั้งอาณานิคมนั่นแหละก็คือเป็นรุ่นรุ่นที่สองเป็นเจนสองคือ ลูกของคนเหล่านี้ในรูปนะครับผมไอคนที่ไป เจนแรกรุ่นแรกเนี่ย ไม่ถึงนะครับผมนั่นแหละแล้วคราวนี้เขาก็มีแผนทางโลกมีแผนว่าเออให้คนกลุ่มแรกอ่ะ อ่าทำให้เกิดทายาทไงทายาทเจนสองบนยานอย่างเงี้ยอ่า ทำให้เกิดลูกที่เป็น generation ที่สองบนยานอืม แล้วคนกลุ่มแรกก็ตายไป gen สองอ่ะมันก็จะไปถึงดวงดาวได้แล้วก็ไปตั้งอาณานิคม แล้วก็ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์อ่ะยังอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยเนื้อเรื่องย่อๆคร่าวๆนะอืม ทีนี้มันก็จะมีเนื้อเรื่อง ผมไม่ spoil นะผมเล่าคร่าวๆอะไรเงี้ยไปดูเองนะครับผม รายละเอียดอะไรเงี้ย มันก็มีพระเอกไงไอ้พระเอกเนี่ยมันแบบ เออ อะไรอ่ะ มันเริ่มสงสัยว่าทำไมอ่ะตัวมันน่ะแบบ มันต้องกินอะไรทุกวันอะไรเงี้ยเป็นน้ำสีฟ้าๆอะไรเงี้ยฮะต้องกินทุกวันเลยอืมทุกคนต้องกินเลยนะฮะแล้วมันก็ไปสืบไงพอสืบรู้เสร็จอ่ะไอ้น้ำสีฟ้าเนี่ยฮะนี่มันกำลังไปสืบไง สืบฐานข้อมูลอะไรเงี้ย ไปสืบก็รู้ว่าเออน้ำสีฟ้าเนี่ย อะไรอ่ะมันทำให้เราอ่ะ เชื่อง อืมเหมือนสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยฮะ ทำตามคำสั่งอะไรเงี้ย อ่ามันก็เลยไม่กินเลิกกินไปกับเพื่อนมันอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยอืม แล้วมันก็มีเหตุเนี่ยฮะเหตุการณ์ก็คือว่ามันมีอุบัติเหตุ อุบัติเหตุบนยานอะไรเงี้ยแล้วต้องไปซ่อม อะไรก็ว่าไปนะฮะไปซ่อม แล้วก็มีคนตายด้วยอืมนะฮะ เนี่ยฮะมันก็ ไอ้พวก ชนรุ่นแรกอ่ะทั้งหมดอ่ะฮะอันนี้พระเอกไง อืม เทเลอร์เชอไอเนี่ยไทเชอริแดนนะครับผมอืมพระเอก ก็ต้องมาร่วมมือกันซ่อมซ่อมให้ยานเนี่ยมันสามารถเออทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ไปถึงดาวดวงใหม่ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมนะอืม แล้วในระหว่างที่ซ่อมเนี่ยไอ้พระเอกกับเพื่อนมันอ่ะมันไม่ได้กินยาอะไรเงี้ยอืมกินยาสีฟ้าน้ำสีฟ้านะ ไอ้เพื่อนมันเนี่ยมันก็แบบมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมันจะไม่เชื่องแล้วไงถูกไหมฮะ มันจะไม่เชื่องแล้วอ่ะคราวเนี้ยมันก็จะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมีรักโลภมีความรัก มีโลภมีโกรธมีหลงมีกิเลสต่างๆแบบมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยแบบเราทั่วๆไปเนี่ยแบบคนทุกคนน่ะก็จะมีเรื่องกิเลสรักโลภโกรธหลง ทุกอย่างเลยความเป็นมนุษย์มันจะมาแทนที่ ของความเป็น หุ่นยนต์น่ะ ไอ้น้ำสีฟ้ามันจะทำให้เราอะอยู่ในแบบระเบียบ มีความเชื่อง มีความเป็นมนุษย์น้อยลงนะฮะ อ่า น้ำสีฟ้าทำให้มีความเป็นมนุษย์อะน้อยลงนะครับผม อ่า พอไม่กินน้ำสีฟ้าเสร็จอะ ความเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะมาเลย นะฮะ แล้วยิ่งพวกนี้เป็นวัยรุ่นด้วยไง ถูกไหมฮะ มันก็จะฮอร์โมนจะพลุ่งพล่านเต็มที่นี่ฮะในรูป มันก็จะมีความเป็นมนุษย์แล้วมีการแหกปากร้องเพลงอะไรของมันไปอะ แล้วก็แสดงอารมณ์อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ต่อ แล้วไอ้ มันก็มีจุดพลิก พลิกผัน อืม ไอ้เพื่อนมันเนี่ยมันเริ่มรวมกลุ่มกัน อืม รวมกลุ่มกัน เพื่อจะก่ออะไรบางอย่างบนยานเลย อืม นะฮะผม ก็จะ วางเกมเลยอ่ะ เพื่อนมันเนี่ย วางเกมบนยานเลย วางเกมจะทำอะไรบางอย่างนะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อืม บนยาน เห็นไหมฮะ ถือปงถือปืน เรื่องนี้นะฮะ ผมสรุปว่าก็คือ ในส่วนของบทอ่ะ มันก็มีความแปลกใหม่อยู่ บางส่วนนะฮะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด มีแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม เป็นความแปลกใหม่ เป็นเรื่องของไซไฟที่เราต้องมาตั้งอาณานิคมยังดาวดวงใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะมีความเออ ต้องมีเป็นเจน เจนที่สองไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าเออ ความดราม่าหรือความ อ่า แอคชั่นอะไรเงี้ย ผมไม่อิน อืม ความเป็นแอคชั่นผมไม่อินเนี่ยปืนอ่ะ เป็นข้อเสียนะปืนเนี่ย ผมไม่เชื่อเลยว่ะ ว่ามันปืนแบบปืนแห่งอนาคตอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะครับผม ปืนแบบมันแบบพลาสติกก้องแก้งมากในหนัง ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครไปดูนะครับผมแบบ ผมดูแล้วผมแบบ เออ ผมแบบงงเลยอะว่า เออ มัน ทำไมทำ ทำได้แบบไม่ ไม่ดีอะนะครับผม เหมือนกับปืนของเล่นเลยเลยอะ ปืนแห่งอนาคตนะ <laughs> ตลกมากเลย อันเนี้ยผมอะเป็นข้อเสียเลยอะ ส่วน เอ่อ ไอการสอนเนี่ยมันก็มีการสอนนะครับผม มีอยู่ เดี๋ยวผมไปปิดท้ายนะ อ่า การเล่นเนี่ย อยู่ในมาตรฐานอยู่แล้ว ทายเชอริแดนนะ แต่ว่าลิลลี่เนี่ย ลิลลี่ที่เป็นลูกจอห์นนี่เดปอะ ที่มาเล่นน่ะ เป็นนางเอกอะ ไม่ค่อยได้โชว์ ฝีมือสักเท่าไหร่นะ ในหนังเรื่องนี้ โชว์ฝีมือน้อย ไม่ค่อยได้โชว์นะครับผม อ่า production เนี่ย ปกติ อืม ไม่มีอะไร หวือหวา ธรรมดานะฮะ production ธรรมดาทั่วๆไป อ่า ซี จี เนี่ย ธรรมดา ไม่ได้แบบโดดเด่นหรือว่าแย่นะครับผม ซี จี ธรรมดา มันจะมี อ่า ความโดดเด่นก็คือเรื่องของ อ่า พล็อต พล็อตกว้างๆนะครับผม พล็อตกว้างๆที่ว่าแบบว่าเออ ข้ามไป gen gen ที่สองไปตั้งอาณานิคมอะไรเงี้ย แล้วมีความเป็นไซไฟอะไรอยู่ คือในเรื่องนี้ไม่ได้ขี้โม้นะครับผม ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแบบอะไรขี้โม้อะ มันจะมีความเออ มีความน่าสนใจของเรื่องน้ำสีฟ้าอะไรนั้นด้วย เป็นสารเคมีบางอย่างนะครับผม นั่นแหละมันมีความน่าสนใจนี่ ส่วนข้อเสียเนี่ยไอ้ตรง ไอฉากที่มันก่อการหรือว่าปืนอะไรแอคชั่นอะไรอะ ไม่ดีนะครับ ไม่ค่อยอินแล้วก็เราเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงจบยังไงอ่ะเรารู้ เราคาดเดาได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ค่อย work นะครับผมนะฮะ อ่าทำให้หนังเรื่องนี้นะฮะผมอ่ะ อ่า เฉยๆนะครับผม ผมเฉยๆดูได้เพลินๆนะครับผมนะฮะ นะฮะ ดูได้เพลินๆไม่ได้มีอะไรไม่ต้องคิดมากนะครับผมจบยังไงเนี่ยคาดเดาอะไรกันได้อยู่แล้วอืมไม่ได้วุ่นเวอร์อะไรมากมาย เพลินๆนะครับผม แต่ว่ามันมันจะให้ความอันนี้แหละไอ้หนังไซไฟที่แบบไปตั้งอาณานิคมอ่ะอืมมันจะมีความเออ เราอาจจะไม่ได้เคยเห็นอย่างนี้บ่อยๆอืม อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เว้ยตั้งอาณานิคมอ่ะ นี่คิดง่ายๆนะฮะแบบพวกเอเลี่ยนหรือว่าหนังหลายๆเรื่องนะครับผม ที่ผ่านๆมาหรือว่าอะไรอะ ที่เนี่ยคริสแพทเล่นกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์น่ะ Passenger หรือว่าเอเลี่ยนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็น hyper sleep นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ จะไปหลับอยู่จำศีล จำศีลใช่ไหมฮะจำศีลแล้วก็พอ พอถึงดาวเสร็จอะเราก็ตื่นขึ้นมาโดยที่อายุขัยของเราอะ ยังอยู่ในเหมือนกับวันที่เราขึ้นยานเหมือนกับวันที่เราลงไปนอนอย่างเงี้ยอืมเหมือนกับเรา อายุขัยเราหยุดนิ่งเลยร่างกายเซลล์เราทุกอย่างอะหยุดนิ่งอืม จะใช้เครื่อง hyper sleep แล้วก็พอตื่นขึ้นไปเนี่ยก็ใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยหลับเป็นร้อยปีอะไรเงี้ยบางทีเอาในเอเลี่ยนอะไรไม่เห็นนะหรือว่าใน Passenger หลับห้าสิบปีอะไรเงี้ยอืม นะฮะ เนี่ยไอเนี้ยมันก็จะแตกต่างไงเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันมันแตกต่างมันจะมีความแตกต่างอยู่ที่มันเป็นความโดดเด่นอยู่สักหน่อยนะครับผมก็คือมันจะไม่ใช้ hyper sleep มันจะเป็นแบบเออ ทำให้เกิดทายาทแล้วก็ไปเป็น gen สองมาตั้งอะไรเงี้ย gen แรกก็ตายไปบนยานซึ่งมันก็น่าเศร้านะครับ gen แรกเนี่ยไม่มีโอกาส ไปถึงดาว ตามภารกิจ หรือวัตถุประสงค์ ตอนเริ่มเดินทางมาไม่มีโอกาสได้ไปเห็น โลกดวงใหม่ดาวดวงใหม่อย่างเงี้ยอืมนั่นแหละมันก็เป็นความน่าเศร้าของคนรุ่นรุ่นแรกอะไรเงี้ยอืม อ่านะฮะเฉยๆนะเรื่องนี้ดูได้นะเพิ่งเข้าวันพฤหัสไปดูกันได้นะครับผมนะอืมทีนี้ฮะหนังเรื่องนี้นะมันสอนนะ ผมว่านึกถึงเรื่องนี้เลย พอผมดูอ่ะ นี่ฮะ Terminator Judgment Day นะฮะผม มันมีบทสนทนาอยู่บทสนทนาหนึ่งนะฮะที่ทาง ที แปดร้อย นะครับที่เล่นโดยอาร์โน สวาชเนเกอร์ อ่าพูดกับ อ่าทางซาร่าคอนเนอร์แล้วก็จอห์นคอนเนอร์นะฮะนี่ฮะ ธรรมชาติของมนุษย์อะ เป็นพวกชอบฆ่ากันเองอยู่แล้ว มันมีอยู่บท
Artlist I O.
สนทนาหนึ่งไปดูนะฮะผม Terminator ทู Judgment Day อ่ะอืม พูดอย่างนี้เลย มันพูดตอนที่นี้ฮะที่ไปเม็กซิโกนะครับผมที่ไปหาเพื่อนของซาร่าคอนเนอร์ที่เม็กซิโกอ่ะแล้วก็มันก็พักพักอ่าดูแลซ่อมพักรถ รถมันขับมาทางไกลไงมันก็ซ่อมรถซ่อมรถแล้วก็ไปเจอเด็กเด็กไอ้
Licensing reimagined.
ลูกของเพื่อนซาร่าเนี่ยแล้วมันก็เล่นกันอะไรเงี้ยแล้วแล้วซาร่าก็ฝันอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันพูดอืม ไอทีแปดร้อยพูดใน ฐานะของหุ่นยนต์ไงมาถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะพูดในฐานะของมุมมองคนข้างนอกอ่ะมุมมองคนละเผ่าพันธุ์กันนะอืม พูดถึงหุ่นยนต์พูดถึงมุมมองเผ่าพันธุ์มนุษย์อ่ะ มันก็พูดอย่างเงี้ย อืมอันหนังเรื่องนี้ใช่หนังเรื่องนี้คืออย่างนี้นะครับผมพอเราไม่กินยาสีฟ้าเสร็จอะ
Artlist I O.
เรากลับมาเป็นมนุษย์มากขึ้นน่ะ มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยมนุษย์อยู่ด้วยกันหลายๆคนเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีกฎที่ชัดเจนหรือ เป็นคนที่แบบ สัมภเลเสพสเปะสปะไปเรื่อยอ่ะมันก็จะเกิดความวุ่นวายพอความวุ่นวายเสร็จอ่ะจะมีความขัดแย้งพอมีความขัดแย้งเสร็จจะเกิดอะไร
Licensing reimagined.
ก็รบราฆ่าฟันกันนะครับผม ตอนจบใช่ไหมฮะในประวัติศาสตร์เราก็เหมือนกัน มีสงครามต่างๆกี่ร้อยครั้งอะเห็นไหมฮะ ตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มนุษย์อะ มีสงครามตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันก็ยังมีสงครามอยู่ถูกไหมฮะ <laughs> นี่ไง นี่ฮะพอไม่กินยาสีฟ้าเนี่ย มันก็จะมีความเป็นมนุษย์แล้วมันจะมีรักโลภโกรธหลงกิเลสมาแต่พอกินยาสีฟ้าเนี่ยอยู่กันอย่างสงบเลยนะครับผมอยู่กันแบบอุ้ยเป็นสันติเลยมนุษย์แห่งสันตินะฮะเอออยู่กันแบบมนุษย์สันตินะครับผม คือไม่ได้แบบรักกันแบบอะไรทำงานช่วยกันอะไรเงี้ยตอนกินยาสีฟ้านะโอเคนะครับผมนะ
Artlist
ใครชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถติดตาม Subscribe ช่องนี้กันได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ